สวัสดีครับ เอ่อ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าฐานข้อมูลธุรกิจของเราเนี่ย มันเกิดลืมข้อมูลสำคัญไป แม้แค่วินาทีเดียว มันคงวุ่นวายน่าดูเลยนะครับ
ค่ะ คงปั่นป่วนมากเลย
ใช่ครับ คือฐานข้อมูลส่วนใหญ่มันเหมือนบังคับให้เราต้องสร้างระบบป้องกันการลืมที่เอ่อซับซ้อนกันเอง วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับ XTDB ครับ จากแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่เรามี ทั้งจากผู้สร้าง เอกสารแล้วก็แนวคิดที่เกี่ยวข้อง
อืม
คือ XTDB เนี่ย เป็นฐานข้อมูลที่ตั้งคำถามน่าสนใจว่า จะเป็นยังไงถ้าการไม่เคยลืมกลายเป็นค่าเริ่มต้นไปเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ XTDB นี่มันเกิดขึ้นมาทำไมนะ แก้ปัญหาปวดหัวเรื่องไหนได้บ้าง และงานแบบไหนที่เหมาะกับมันจริง ๆ ใครใช้อยู่บ้าง แล้วก็มีอะไรใหม่ ๆ ที่น่าสนใจเกิดขึ้นบ้างครับ ปกติแล้วเนี่ยฐานข้อมูลทั่วไปมันมีข้อจำกัดเรื่องการจัดการข้อมูลในอดีตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือเวลาเราอัปเดตข้อมูลมันก็มักจะเขียนทับของเก่าไปเลย
ถูกต้องค่ะ อันเก่าก็หายไปเลย
ทำให้นักพัฒนาอาจจะต้องปวดหัว สร้างระบบเก็บเวอร์ชันเอง หรือไม่ก็ใช้เทคนิคอย่างเอ่อ soft delete
อ๋อ ที่แค่ซ่อนข้อมูลไว้
ใช่ครับ ซึ่งมันก็ทำให้การทำรายงานย้อนหลังนี่ซับซ้อนมากเลย
อืม จริงค่ะ หลายแอปพลิเคชันเลยกลายเป็นเหมือนมีฐานข้อมูลแบบเอ่อ bitemporal เฉพาะกิจซ่อนอยู่ข้างใน โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ
อ๋อ bitemporal
ใช่ค่ะ นั่นคือที่มาของแนวคิด bitemporal modeling หรือการจัดการข้อมูลตามเวลา สอง แกน แกนแรกคือ เวลาที่เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงค่ะ หรือ valid time กับอีกแกนคือ เวลาที่ระบบบันทึกข้อมูลหรือ system time
อืม สองเวลานี้อาจจะไม่ตรงกัน
ใช่ค่ะ อาจจะไม่ตรงกันเสมอไป ประโยชน์สำคัญเลยนะคะ คือเราจะได้ audit trail หรือร่องรอยการตรวจสอบที่สมบูรณ์แบบ ข้อมูลที่บันทึกไปแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย คือ immutable
อืม
และเราก็สามารถย้อนไปดูได้ว่า ณ เวลานั้นๆ ข้อมูลเคยเป็นยังไงจริง ๆ หรือ ณ ตอนนั้นระบบเคยบันทึกข้อมูลไว้อย่างไร
โอ้
อันนี้สำคัญมาก ๆ ในวงการที่ต้องการความโปร่งใส ตรวจสอบได้สูง ๆ อย่างการเงินประกันหรือการแพทย์ค่ะ
ฟังดูมีประโยชน์มาก แต่ก็แอบรู้สึกว่า เอ่อ มันจะซับซ้อนหรือเปล่าครับ แล้ว XTDB มาช่วยให้เรื่อง bitemporal เนี่ย ยังไงให้มันง่ายขึ้น โดยไม่ต้องให้โปรแกรมเมอร์ปวดหัวเพิ่ม
ค่ะ หัวใจของ XTDB คือทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายเลยค่ะ คือเริ่มใช้เหมือนฐานข้อมูลทั่วไปเลยอย่าง Postgres นี้ แต่เบื้องหลังอ่ะ XTDB จะเก็บประวัติการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไว้ให้เองอัตโนมัติเลย
อ๋อ ดีเลยครับ
จุดเด่นมาก ๆ คือรองรับคำสั่ง เอส คิว แอล มาตรฐาน เอส คิว แอล สองพันสิบเอ็ด พร้อมความสามารถในการย้อนเวลาหรือ time travel เพื่อดูข้อมูลณจุดเวลาต่าง ๆ
ย้อนเวลาได้ด้วย เอ็กซ์ คิว แอล เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็จัดการข้อมูลแบบ Document ได้ยืดหยุ่นดี แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือมันเข้ากันได้กับโปรโตคอลของ Postgres ค่ะ หรือ Postgres Wire Compatibility
อ๋อ อันนี้น่าสนใจมากครับ การเข้ากันได้กับ Postgres เนี่ย แปลว่าทีมก็ใช้เครื่องมือเดิมๆ หรือทักษะเดิมๆ ที่คุ้นเคยกับ Postgres อยู่แล้ว มาต่อกับ XTDB ได้เลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ ลดกำแพงในการเริ่มใช้ไปได้เยอะเลย
แล้วสถาปัตยกรรมเบื้องหลังมันเป็นไงครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหม
ได้ค่ะ ถ้ามองง่ายๆนะคะ คือทุกการเปลี่ยนแปลงจะถูกบันทึกใน log ที่แก้ไขไม่ได้ อย่างเช่นอาจจะใช้ Kafka เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีอะไรหายไป ส่วนข้อมูลจริงทั้งหมดรวมถึงเวอร์ชั่นเก่าๆ เนี่ย จะถูกเก็บอย่างประหยัดบน Object Storage อย่าง เอส สาม ค่ะ
อืมอืมเก็บแยกไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วเวลาต้องการคำตอบหรือข้อมูล ตัวประมวลผลหรือ compute nodes ที่เป็นแบบ stateless นะคะ มันขยายขนาดได้ง่าย ก็จะไปดึงข้อมูลที่ต้องการมาประมวลผล โดยใช้ format ข้อมูล Apache Arrow ที่ประสิทธิภาพสูงมาก
Arrow นี่ดังเรื่องความเร็ว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีวิธีทำ Index ที่ฉลาดได้แรงบันดาลใจจาก แอล เอส เอ็ม Tree ทำให้ค้นหาข้อมูลเก่าๆ บน เอส สาม ได้เร็ว หัวใจสำคัญเลยคือการแยกส่วนความจำหรือ storage ออกจากส่วนการคิดหรือ compute อย่างชัดเจนค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือแยกส่วนเก็บข้อมูลประวัติทั้งหมด ออกจากส่วนประมวลผลทำให้ขยายกำลังประมวลผลได้ง่ายๆ โดยไม่กระทบข้อมูลหลัก แต่เออ การเก็บประวัติทั้งหมดแบบนี้มันไม่ทำให้ข้อมูลมันใหญ่มากๆ จนมีปัญหาเรื่องพื้นที่หรือ performance หรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือ XTDB เขาออกแบบมาจัดการเรื่องนี้ โดยใช้ Object Storage อย่าง เอส ทรี ซึ่งเรารู้กันว่าราคาค่อนข้างถูก แล้วก็มีการทำ indexing ที่ฉลาดตามอายุของข้อมูลค่ะ
อ๋อ ตามอายุข้อมูล
ใช่ค่ะ ทำให้ข้อมูลที่ใช้บ่อยๆ หรือข้อมูลปัจจุบันเนี่ยเข้าถึงได้เร็ว ส่วนข้อมูลเก่ามากๆ ก็ยังอยู่ครบนะคะ แต่ไม่ได้กินทรัพยากรเท่าข้อมูลใหม่ๆ แล้วการที่ใช้ Arrow ซึ่งเป็น columnar format ก็ช่วยให้การ query เชิงวิเคราะห์มีประสิทธิภาพมากด้วยค่ะ
โอเคครับ เทคโนโลยีดูฉลาดมากเลย แล้วใครหรือธุรกิจประเภทไหนครับ ที่ได้ประโยชน์จากพลังในการจำอดีตแบบนี้จริง ๆ จัง ๆ บ้าง
จริง ๆ จุดเริ่มต้นเขามาจากแวดวงการเงินเลยค่ะ ที่ต้องการรายงานแม่นยำ การตรวจสอบเข้มงวดมากๆ
ครับ
ไปได้กว้างกว่านั้นเยอะเลยนะคะ ลองนึกถึงทุกอุตสาหกรรมที่ต้องทำตามกฎระเบียบหรือ compliance เช่นประกันภัย ประวัติการเคลมต่างๆ หรือเวชระเบียนทางการแพทย์
อืม นึกออกเลยครับ
หรือแม้แต่การที่เราอยากเข้าใจการตัดสินใจในอดีตว่า เอ๊ะทำไมตอนนั้นเราถึงตัดสินใจไปแบบนั้นนะ มีตัวอย่างที่น่าสนใจอันนึงค่ะ คือแพลตฟอร์มตลาดกลางพลังงาน
ตลาดพลังงาน
ใช่ค่ะ ที่เขารวบรวมแหล่งพลังงานหมุนเวียนต่างๆ พวกแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์มาสร้างเป็นเหมือนโรงไฟฟ้าเสมือนหรือ virtual power plant ระบบนี้ต้องตามข้อมูลเซ็นเซอร์ การเปลี่ยนแปลงในโครงข่ายตลอดเวลา แถมบางทีข้อมูลก็มาช้าอีก แล้วก็ต้องการประวัติที่แม่นยำมากๆ เพื่อให้หน่วยงานกำกับดูแลมาตรวจสอบย้อนหลังได้
โห อันนี้โจทย์ยากเลย
ใช่ค่ะ นี่คือโจทย์ที่ลงตัวกับ XTDB มาก ๆ เลย เหมือนที่ Kent Beck เคยพูดไว้ประมาณว่า เราอยากให้สิ่งที่บันทึกในระบบมันตรงกับโลกความเป็นจริง เพื่อจะอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงทำสิ่งที่เราทำไป XTDB ก็ช่วยให้เรื่องนี้ง่ายขึ้นเยอะค่ะ
น่าสนใจมากครับ เห็นภาพเลยว่ามีประโยชน์ในหลายวงการมาก ๆ แล้วเร็ว ๆ นี้มีอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นกับ XTDB บ้างครับ
ข่าวใหญ่เลยก็คือ XTDB เวอร์ชันสอง ตอนนี้เปิดให้ใช้งานทั่วไปแล้วค่ะ หรือ จี เอ แล้ว
อ๋อ วี สอง มาแล้ว
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงสำคัญไม่ใช่แค่การมี เอส คิว แอล เต็มรูปแบบกับ Postgres Wide Compatibility ที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะ แต่คือความหมายเบื้องหลัง นั่นคือการเปิดประตู XTDB สู่โลกที่กว้างขึ้นมาก ๆ จากเดิมที่อาจจะเน้นนักพัฒนาเฉพาะทางอย่างสาย Clojure
ครับครับ
ไปสู่นักวิเคราะห์ข้อมูล นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลที่ใช้ เอส คิว แอล เป็นภาษาหลักในการทำงานเลย
โอ้โห อันนี้เป็นการขยายฐานผู้ใช้ครั้งใหญ่เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ อีกอย่างคือการที่ XTDB เขาเลือกพึ่งพาส่วนประกอบที่แข็งแกร่ง แล้วก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว อย่าง Kafka เอส สาม และใช้ฟอร์แมตมาตรฐานอย่าง Arrow เนี่ย ก็ช่วยลดความเสี่ยงในการเอาไปใช้งานจริงได้มาก ทำให้องค์กรต่างๆ มั่นใจได้มากขึ้นค่ะ
ครับ สรุปได้ว่า XTDB เนี่ยนำเสนอวิธีจัดการกับเวลาในข้อมูลที่เอ่อทรงพลังมาก ๆ ทำให้การตรวจสอบการทำตามกฎระเบียบต่างๆ แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลย้อนหลังเนี่ยเป็นเรื่องง่ายขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
และตอนนี้ก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นมาก ผ่าน เอส คิว แอล แล้วก็เครื่องมือที่หลายคนคุ้นเคย
ถูกต้องค่ะ ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
คือฐานข้อมูลแบบเดิมๆ เนี่ย มันมักจะบังคับให้เราลืมอดีต หรือไม่ก็ต้องสร้างระบบที่ซับซ้อนมากๆ เพื่อจดจำมันเอาไว้ อยากให้ลองคิดว่าจะมีความเป็นไปได้ไหมอะไรเกิดขึ้นบ้าง หากการจำได้อย่างแม่นยำกลายเป็นค่าเริ่มต้นไม่ใช่ข้อยกเว้นอีกต่อไป
อืม
สิ่งนี้จะเปลี่ยนวิธีที่เราตัดสินใจ หรือออกแบบระบบไปอย่างไรบ้างคะ ถ้าความสามารถในการระลึกข้อมูลได้อย่างสมบูรณ์แบบเนี่ย มันมีมาให้ตั้งแต่ต้นเลย